เพื่อที่จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ให้ดี นักทุนนิยมจะสนับสนุนการให้อิสรภาพแก่ผู้คน พวกเขาอยากให้โลกนี้เป็นที่ที่คนธรรมดาอย่างโจ สามารถขายแอปเปิลของเขาเอง หน้าบ้านของตัวเอง ในราคาที่เขาเลือกเอง จ้างใครก็ได้ที่เขาสนใจมาช่วยเขา แลกกับเงินค่าจ้างที่เขาเต็มใจจะจ่าย และเก็บกำไรส่วนใหญ่ให้กับตัวเอง นักสังคมนิยมนั้นต้องการที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของสังคม โดยการควบคุมพฤติกรรมและการใช้ชีวิตของเราๆ พวกเขาต้องการโลกที่คนธรรมดาธรรมดาอย่างโจ สามารถขายแอปเปิลได้แค่บางชนิด และขายได้แค่ในพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เท่านั้น เขาจะต้องจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้างด้วยแรงงานขั้นต่ำ เอากำไรอย่างสมเหตุสมผล และแบ่งกำไรส่วนใหญ่ที่เขาทำได้ ให้แก่ผู้คนที่มีเงินน้อยกว่า แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่เคยรู้เลยก็คือ ทั้งนักสังคมนิยมและทุนนิยมนั้นต่างหวาดกลัวบริษัทที่ทำธุรกิจขนาดใหญ่ ฝั่งทุนนิยมนั้นกลัวบริษัทใหญ่ๆเนื่องจากบริษัทเหล่านั้นอาจจะใช้กำลังภายในโน้มน้าวรัฐบาลเพื่อจัดสร้างกฎหมายที่มันจะทำให้บริษัทหรือผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยนั้นมีอุปสรรคในการทำธุรกิจ ส่วนสาเหตุที่สังคมนิยมนั้นกลัวบริษัทใหญ่ๆก็เพราะพวกเขาอาจใช้อำนาจที่มีในการสร้างกฎที่มันเอื้อประโยชน์แก่ตนเองและส่งผลเสียต่อคนอื่นๆ